อะไรกูเจอหมิงเหรอโอ้โหของชอบเลย
เอามันดีให้อย่างนั้นน่ะหืม
หมิงตัวขยะ
เปรต หืม เอานะเด็ก
หมิงแม่งตัวขี้กาก เฮ้ยมึงโปอะไรสัตว์
ก็เนี่ย แตก
โอ้ตัวขี้กากไอ้เหี้ยโปไปก็เท่านั้นอะ โอ้ยหมิงมึงเล่นทำไมวะไอ้เวนทำเหี้ยอะไรกูได้เนี่ยเพื่อนมึงมาแล้วมึงแอกเหรอมาดิอีบอดมาดิอีบอด ก็มาดิ โอ้โหแจกทั้งทีมอะครับ
พี่วีเปิดมาสามศูนย์เลยเหรอ
เฮ้ย
โยนแรงมาเลยครับได้โขกด้วยแล้วโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ
เอนโซโดนไปห้าแล้วเหรอ ทำอะไรวะ
ว้ายลดพลังโจมตีกูเหรอไอ้เหี้ยตัวโง่ไอ้เหี้ยตลกแหละท่าเหี้ยอะไรมึง ตัวเหี้ยอะไรอ่ะเอามึงทำอะไรกูหมิงอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ย อุ้ยเจ็บจังเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวกับมึงแล้วเอนโซหลายรอบแล้ว
โอ้โหไม่มีใครตามนะ
ไม่เป็นไร วาวหมิงกวงก่อนไอ้สัส หมิงกวง
ไอ้ฝั่งตรงข้ามมึงก็เดินมาแจกแต้มอย่างพ่อมึงมึงเป็นเนี่ยมึงหยุดดิกูคิ้วเหนื่อยไอ้สัตว์มาแบกชิคเก้นเฮ้ยไอ้นี่มันใช้โปปะเนี่ยเสีย เฮ้ยกูเรียกเสียอะไรวะเนี่ย เสียเอ้ยมาแบกชิคเก้น เออรู้งาน
ปวดหลังเปล่า
พี่วีคะหนูคันรูสุดๆเลยครับพี่วีเพราะหนูน่าจะเป็นขี้กากขี้แล้วล่ะครับหนูไม่ได้ครับน่าจะแบบขี้กากขึ้นนะครับ หนูต้องหัดล้างนะครับ อย่าไปใช้สบู่ทั่วไปนะครับหนูต้องใช้แลคซิต และห้ามไปถูข้างในนะครับเพราะมันจะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่อ่าแบคทีเรียที่ดีนะครับอยู่ในรูนะครับในรูมันเป็นแบคทีเรียที่ดีเราจะเอาสบู่ไปล้วงได้เพราะว่าสารคัดหลั่งจากสบู่อ่ะมันจะไปทำให้การสำลอกของแบคทีเรียในรู เกิดการ แอนิเมชันได้ แต่อันนี้เรื่องจริงนะครับห้ามล้วงนะครับเหม็นแค่ไหนก็ห้ามล้วงนะครับต้องใช้ยา ต้องไปชากาซื้อยาแล้วเนี่ย
ฮะ
มันเปิดยี่สิบสี่ไงไอ้ร้านนั้น
เอาเอาหมาล่ากลัวคอเลยพี่
เออ เพิ่งกินไปเมื่อวานดิ
ครับ น่าจะหาอยู่นะ
เฮีย อะไรกูเจอหมิงเหรอโอ้โหของชอบเลย
หมิงกวง
บน
ฟอร์เรนมันเต้นใส่กูวะ
เอามันดีให้อย่างนั้นน่ะหืม
หมิงตัวขยะ
เปรต หืม เอานะเด็ก
ขอบคุณครับน้องนิติการมาต่อซับพี่อะไรเป็นเฮียอะไรล่ะอีสัตว์ เพื่อนมึงมาแล้วมึงแอกเหรอมาดิอีบอดมาดิอีบอด ก็มาดิ
จำจำพี่
เอาเป็นอะไร
ทำไมเรียกเขาอย่างนั้นน่ะพี่
มัน
มันปิดตาไง
มันเออปิดตาไง
อ๋อเหรอ
อ้าวโอ้โหแจกทั้งทีมอะครับหมิงแม่งตัวขี้กาก
อะไรวะพี่วีเปิดมาสามศูนย์เลยเหรอ
เฮ้ย
โยนแรงมาเลยครับได้โขกด้วยแล้วโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ
นี่ไงโดนกูไป
อะไรวะพี่วีเปิดมาสามศูนย์เลยเหรอ
เฮ้ย มันเห็นได้ไงอ่ะ
เออมันเห็นได้ไงอ๋อเอาเช็คพุ่มเช็คพุ่มอาจจะเช็คพุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงโปอะไรสัตว์
ช่วงเนี่ยแปลก
โอ้ตัวขี้กากไอ้เหี้ยโปไปก็เท่านั้นอะไอ้เหี้ยโป เจ๊เต่าอะไรจ้า
ฝังฝังสิบครับพี่ลงจุลินทรีย์
โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย
An ally has been defeated.
ทำอะไร
เอ้า
ปะปะ
Has been defeated.
โอ้คีล่าอะไรนะ ฝากคนละไลค์ให้ด้วยนะฝากไปกดไลค์ให้ พี เจ วาย ด้วยนะทุกคนมันจะได้แจ้งเตือนกันหมดนะ
มาเลยครับใครนิ้วว่างๆ
แบบสับไปสับมาสับช่องไปมาโอ้ยเฮียว่าวได้ไง
ละลายคนละแคร์
ไอ้เฮียไม่น่าว่าวเลยไม่งั้นตายละ ช่วยปั๊มไลค์ให้พวกผมหน่อยครับ
ใครที่นิ้วยังว่างหัวใจยังว่างนะครับมากดได้
โอ้ยหมิงมึงเล่นทำไมวะไอ้เวนทำเฮียอะไรกูได้เนี่ย ยิ่งรณรงค์ให้เลิกกันอยู่
Your team has destroyed a tower.
โอ้เฮียตัวแบบปัญญาอ่อนนี่เหมือนเหมือนเป็นตัวมายืนให้เพื่อนไม่เหงาอะหมิงอะ กูว่าอี
เฮเลนสอง
โอ้ยเฮเลนยังเก่งกว่านี้
เห็นเขาแอคเต็มซอกแฟกเลยนะ
มีปะ เอ้ย โอเคสวยครับ
<laughs> ลาดช็อต
สองวิเล่นได้สองวิเล่นได้
ฉันฉันจึงโดนใจดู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 ดี
เฮ้ย
มาแบกชิคเก้นวี
อ้าวไอสัตว์แล้วเพื่อนแยกกับกูเฉย
ชื่อเท่จัด
เฮ้ยเสียโดนเสียโดน
ฟลอเรนติโนอยู่กลางงั้นเหรอ นายไม่กันป้อมเหรอเนี่ย
ไอ้เชี่ยร้านไม่ทัน
อะไรอะใครใครเล่นแทนพี่วีปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ใช่ลิ้นนะเว้ย ก็มันเล่นหมิงอะมันเล่นง่ายเฮีย มึงเล่นทำไมวะ
เฮ้ยล้างเลย
มันล้างปะ
ล้างครับ
ไม่ช็อต ไม่ช็อตแก้ได้ด้วยการเอามือไปกำไมค์ ให้มันช็อตมือแทน
ไอ้ตัวนี้ตัวมันบั๊กเลยยังไงวะ
อะไรของมันวะฝั่งตรงข้าม <laughs>
ของวีฝังอะปล่อยน่าต้องปล่อย
โอ้ยมึงก็โยนเกินเนี่ย
<laughs> มันหยิบแผ่นซีดีมาผิดป่ะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเริ่มไม่โดนแล้วเนี่ยกูเล่นเอลสูแม่ง late game ชอบยิงไม่โดน
เอนโซโดนไปห้าแล้วเหรอ ขับอะไรวะ
ว้ายลดพลังโจมตีกูเหรอไอ้เหี้ยตัวโง่ไอ้เหี้ยตลกแหละท่าเหี้ยอะไรมึงอะ
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง อย่าเข้ามานะ
ไอสัตว์กูก็กูก็โลกกูรีบยิงรีบซูมกลัวไม่ได้รัดไอ้เหี้ย
Witness our love.
เฮ้ยหุ้ยมีกระตุกด้วย โอ้ยนึกว่าจะเดินโหหลอกกูเหี้ยมากนะไม่ต้องมีเลยป้อมมึงอะ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมึงไปฟาร์ม
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยตัวบั๊กเป็นไงล่ะ
ป้อมมันยังไอ้นี่อีกว่ะ
พี่วินหนึ่งเม็ดพี่
ป้อมมันยังถึงอีกเหรอเนี่ย สวย
ไปฟาร์มก่อนไหมเพื่อนแบบมันนิ่มไปแล้วอ่ะเพื่อน
พี เอส วี ยิงยิงแม่นเงี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพชร
เอาอะไรวะ
อะไรวะ
เขาโดนมึงยิงในไอ้นั่นไง
เฮ้ยอันติว่าว
<laughs> แขนแขน
โอ้หมิงไอ้เหี้ยกูกูขอโทษนะหมิงไอ้เหี้ยกูไม่ได้ว่ามึงกากนะตัวมึงไม่โคตรขี้กากเลยเหี้ย น่ายกมาน้อง อัตตาไอ้เหี้ย เอลสู่หมูหวานว่ะสงสัยกูไปดูหมูหวานมา
งัดนะ
โอ้โหได้ถึงว่าโอ้โหแพ้
มาดิ
ไอ้ฝั่งตรงข้ามมึงก็เดินมาแจกแต้มอย่างพ่อมึงมึงเป็นเนี่ยมึงหยุดดิกูคิ้วเหนื่อยไอ้สัตว์ วิสาดเกมมิ่งเติมเกมถูกกว่าทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมโคตรง่ายปลอดภัยตอบไวราคาถูกกว่าเติมเองเติมเกมในราคาพิเศษวิสาดเกมมิ่งปลอดภัยตอบไวยี่สิบสี่ชั่วโมงวิสาดเกมมิ่งเติมเกม
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรกันอย่างอื่นบ้างมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยแม่งเดินมาแบบจนกูแบบพอเหอะไอ้เหี้ย
พี่วี
มึงทำอย่างอื่นบ้าง
พี่วีสร้างพี่วีต้องสร้างมีใหม่เนี่ยอันเนี้ยตัดเลยนะ
อืมไอ้จิ๊ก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 ไอ้เจ๊จะเอากูต่อด้วยนะเลือดดำเริ่ม พี่สันนึกว่าจะเดินโยกกลับ อีเหี้ยเดินสู้อยู่นั่นน่ะสู้ไม่ได้ก็สู้อยู่นั่นน่ะ
Witness our love. Aiming for your
โอ้โห พี่วีกี่ตัวแล้วเนี่ย
สิบสามตายศูนย์ assist สิบเอ็ด
อันนี้กระสุนเลเวลอะไรพี่
โอ้ยเหี้ยช้าไปกระสุนเลเวลห้า
เลเวลห้าโอเค
รอบเนี้ยกระสุนเจาะทอง
เจาะทอง
ไอ้
วีพี่วีห้ามตุยนะคือถ้าพี่วีตุยนี่โดนโดนรูทนะ
ไอ้เหี้ยกู มึง กูอยากตบกระบาลไอ้เหี้ยเอนโซ่อ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงโกรธกูวะ
ไม่รู้อะ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะอ้าวมึงทำอะไรกูหมิงอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ย อุ้ยเจ็บจังเลยไอ้เหี้ย
เล่นกันเวลี่กู้จนเขาไม่กล้าออกมาแล้วเนี่ย
นี่มันเอาอยู่แล้วตีเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอก
เฮ้ยโอ้โหหมิงกวงจะได้วะ
เฮียเทลยังยิงไม่เข้าเลย อุ้ยเฮียช่องแคบมะละกอ
คือน่าเล่นหมิงกวงจัดจัด
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ละ
อันนี้ไม่ดีละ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 วิ่งละ
เริ่มแปลกๆละ อ๋อทำไมไม่ได้หมิงกวงวะ
Witness our love.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยกูซูมไม่โดน ไอ้เหี้ยหมิงไม่ตายสัตว์
Love at first shot.
เฮ้ยไม่ดีแล้วมันเอาจริง
เพื่อนเพิ่งเกิดนะพี่ระวังโดนเซอร์ไพรส์นะ โอเค โซเฮ้ยเอนโซลงหลุมว่ะ ไม่ไหวกับมึงแล้วเอนโซมึงหลายรอบแล้ว
โอ้โหไม่มีใครตามนะ
ไม่เป็นไร
Thank you for trusting me.
กูเอาหมิงกวงก่อนไอ้สัส หมิงกวง
เฮ้ยเดินวับเดินวับเดินวับ
ตัวไหนพี่
ถึงว่าพวกเราอะเดินวาร์ป
ไอ้หมิงกวงเมื่อกี้มันอึดๆแปลกๆอ๋อแทงล้วนเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบดิกำลังมันเลยกูโคตรสนุกเลยเกมเนี้ย
โอเค ได้
กูแบบทดสอบความแม่นเว้ยไปไปเอ้ยอย่าไปฆ่ามันคิกซี่เดี๋ยวไม่มีคนกันบ้านคิกซี่ออก มาเดี๋ยวมันตาย
I love music, but I love you more.
กูลังมันแววดักแววดัก
เฮ้ย
อุ๊ยแม่งหนึบจัด
ล้าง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 
This one is
โอ้โหคนซวยคือกูไง
โอ้ยเฮียช่องแคบมะละกอหมดเลย
An ally has been defeated.
คนเปิดไม่ตุยคนตุยไม่ได้เปิด
เฮ้ย อ่าสวยเทลตายแล้วไม่น่าไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว
แม่งเปลี่ยนคนลำเลยอะเมื่อกี้
Love is in the air.
ตัวเหี้ยอะไรมึงมึงมึงตัวเหี้ยอะไรฮะมึงเลิกนะไอสัตว์
Our love.
มึงเลิกนะตัวเนี้ยมึงเลิกนะ อย่าเหลือบ้านกันบ้านเหลือไอ้บอร์ดกันบ้านเหลือไอ้บอร์ดกันบ้านไว้
พี่วีไม่แตกจริงด้วยว่ะ
เหลือไอ้บอร์ดกันบ้านไว้โอ้ โอ้
แท็กไม่หล่นเลยอ่ะ
เหลือไว้เกมนี้ขอสักสองโหล
I play
เรามาให้กำลังใจเอนโซกันนะครับ
อุ้ยอีสัตว์หลบแบบเพี้ยมาก เอนโซมันก็สู้ไม่ถอยนะคือจิตใจมันแบบนักสู้กันจัดเลย โหโคตรไกลเลย
เฮ้ยโอ้โห
มันแรงจัดเลยวะ
ควงไม่แตกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวป้อมแตกมึง
โอเค อันนี้พี่วีจะเอาสองโหลก่อนเนี่ย
เออ
Sorry.
อยาก แพ้เลย
No date for you. Love at first shot.
อีเหี้ย
อย่าเทล ใจเย็น
I love music, but I love you more.
กูจะแกล้งหลุดนะกูจะแกล้งหลุด
ช่วยดู เอลสุ
เพื่ออะไรวะ
Music is love. This one is for you. What is love?
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้ว เฮ้ยอย่าโยนดิเดี๋ยวแพ้เพื่อน กูตั้งใจอยู่นะ
ใช่จริง
Love at first shot.
ว่าย เฮ้ยเหี้ย
Thank you for trusting
เฮ้ยโดนเทลพี่
Aiming for your
ทีหนึ่ง
Legendary!
สิบเก้าตัว
For our love
ยี่สิบแล้ว น้องให้เกียรติพี่ด้วย
and for you.
ยี่สิบแล้วเหรอ โอเค
ถอย
พอดีผมใส่หมวกเลเวลเจ็ดอะมันมองไม่ค่อยเห็น
ถอย
แล้วแต่น้องนะน้องจะจบตอนไหนพี่ได้เสมอวะไปเอา dark ก็ได้ปะ
ไม่ไม่คือถ้าพี่วีไม่ถึงสองโหลก็คือติ๋มอะเกมเนี้ย
สิบสองหนึ่งสิบสองสิบ
เอาจริง
สองสองยี่สิบสี่โอ้ยแค่สี่ตัวเองชิว
I play only for you.
แล้วคือเราเราเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะเราจะปล่อยให้มันม่วงเข้าไป
สี่ มองโกเลียได้แชมป์เหรอ อุ้ย
Love at first shot.
โหคีล่า
Aiming for your heart.
เฮ้ยอย่าไปแกล้งเขาเลยแค่เรามีมันม่วงเขาก็ไอ้นี่ละ
First shot.
นั่งดูพี่วีซูมเดี๋ยวเนี่ย
เออมึงนั่งดูกูดิแบบนั่งนั่งแบบนั่งนั่งล้อมกูเนี่ยนั่งล้อมกู
เออ อ่ะนั่งนั่งนั่งดูพี่วี
นั่ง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 เป็นวง
Love is in the air.
นั่งดูพี่วีกับกับมันม่วงเล่นอ่ะเห็นไหมไม่ไงนั่งดู
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนเราก็ขึ้นไอ้เหี้ย จี เอ็ม
เฮ้ยเขาขยับมาว่ะ
Aiming for your heart.
มาเต้นมันมาเต้น อ่าเจอดิคิตตี้ระเบิดกู
This gentleman
Onslaught. An enemy has been defeated.
ผม เดี๋ยวเกมมันจบไปว่ะพอกันเลย ลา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 
เฮ้ยตายจนได้โอ้โหเอ้ยตายจนได้โอ้ยหัวร้อนจัง โหเอ้ยไม่น่าเลยเรา โหสิ่งที่เขาพยายามมายี่สิบนาทีสามสิบวิเขาก็ทำสำเร็จแล้วนะ
เอ้าเขาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ่าจบแล้ว
คือเขาแบบฆ่าพี่ตายแล้วเขาก็ตายตลับแล้ว วันนี้คุณแสนซนนะครับ เมื่อกี้มือกูจะกดสับตายเกิดแล้ว อ่ะตอนนี้อยู่ pjy นิกด้วยนะครับทุกคนฝากคนละไลค์ให้ทั้งสองเพจด้วยนะทุกคน มามีใครมาอีกวะไม่มีมา ลุงอูดยังไม่มาตอนนี้เรามีความสุขกันมากนะครับ
พี่ลิจะมา
ไม่รู้ มันอาจจะนั่งดูอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมันเราพูดถึงมันก็ดมกลิ่น
เฮ้ย พี่วี
ฮะ อะไรวะ
เราเจอเม็ดม่วงเลยเนี่ยฮัลโหล
ฮะเอนโซเอนโซตัวโง่โง่
อะไรเนี่ย
โถเอ้ย
ถามจริง
พ่อหนุ่มเท็ดดี
เขาเน็ตแหลกหรือเปล่าว่าเขาน่าจะแหลก
เจอ damage กูไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ability damage สองแสนเก้า โหพลังแห่งหมูหวานถึงกับมุดอะรูปเอนโซถึงกับแบบว่าเอ้ยกูไม่แบบกูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย